ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะคะ เชิญพี่น้องไปร่วมรับชมรับฟังค่ะ กิจกรรมแพทย์วิถีธรรมนะคะ วันนี้ค่ะว่าพี่น้องเรานะคะไปบำเพ็ญกิจกรรม ที่ฐานต่างๆอะไรกันบ้างนะคะ ที่ชุมชนภูผาฟ้าน้ำและก็ที่ศูนย์ต่างๆค่ะ เชิญไปรับชมรับฟังร่วมกันค่ะ
พึ่งตน เรียบง่าย สไตล์พวธ
มาย้อนอดีตเนาะ ว่าสมัยก่อนเนี่ยเรานะมีความอิจฉา ชาวนา ว่าโอ้ทำไมท่านเข้มแข็งหรือทำไม เออเหนื่อยต้องตรากตรำขนาดนี้นะไม่ได้ดูถูกเลยนะเรารู้สึกโอ้ถ้าเราเป็นลูกชาวนาเราคงจะดีนะ เราจะได้อยู่กินเรียบง่ายมีข้าวกินกันทั้งปีเลยมีของกินนะคิดตามภาษาพื้นๆว่าแต่ชาวนาหลายคนก็ ก็มีความคิดไม่เหมือนเราทำยังไงจะขายที่นา เพื่อที่จะ เพื่อที่จะเออ อยู่สบายง่ายๆ แต่ความว่าสบายง่ายๆอ่ะจากความเข้าใจของเรานะคือการที่อยู่อย่างเรียบง่ายต่างหากค่ะนะคะปลูกข้าวปลูกนาทำไร่ทำนากินเองข้าวเนี่ยจากที่เราได้มาก็เป็นข้าวของพี่น้องที่มาแบ่งปันกัน นะคะแล้วก็เราก็จะมาปลูกข้าวซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยที่นี่ก็ปลูกข้าวได้ไม่ไม่ดีนักนะไม่ดีนักเดี๋ยวท่านอาจารย์ท่านก็เลยมาปรับระบบน้ำปรับดิน นะคะปรับเอ่อปุ๋ยนะคะซึ่งที่สำคัญคือปุ๋ยนี่แหละค่ะ พืชอ่ะเขามีดินอย่างเดียวไม่ได้มีน้ำอย่างเดียวไม่ได้นะ เขาต้องมีปุ๋ยด้วยค่ะ บางต้นเนี่ยอยู่แปลงเดียวกันเนี่ยแหละค่ะจุดหนึ่งนะปุ๋ยเยอะเลยงามเขียวนะคะ ส่วนอีกส่วนหนึ่งนะอยู่ในแปลงเดียวกันน่ะ ความขี้เกียจของพวกเรา <laughs> เออเอาแค่นี้ก่อนปุ๋ยน้อยเขาก็ไม่งามนะคะพวกเราก็มองเออเนี่ยนะจริงๆแล้วปุ๋ยมันอยู่ข้างตัวเราจริงๆนะคะ เรามีดินฟ้าอากาศครบนี่สำคัญที่สุดเนี่ยค่ะ เราใครจะรู้แล้วเขานี่คือทองของเรา นะป้าก็มองดูว่าเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีแปลงข้างบนสมุนไพรเหมือนกันนะคะจะเอา เอาเอาดินตรงเนี้ยค่ะไปปลูกนะคะไปปลูกเพื่อที่จะได้พืชผลที่ดีขึ้นต่อไปเนี้ยเราก็จะปลูกแต่ข้าวอย่างเดียวแล้วค่ะ ตอนนี้เราปลูกข้าวข้าวเหนียวได้แล้วเดี๋ยวเราคงจะมีปลูกข้าวเจ้าข้าวหอมมะลิต่อไปอีกนะคะ ก็รู้สึกดีค่ะก็จากที่ได้มาอยู่ที่นี่สองปีแล้วค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจและคิดว่าที่นี่แหละเป็นที่ที่เรา เอ่ออยากจะอยู่ที่นี่แล้วก็ตายที่นี่ค่ะเพิ่งเกิดเพิ่งแก่เพิ่งเจ็บเพิ่งตายที่นี่นะคะขอบพระคุณมากค่ะสาธุค่ะ โหยถ้าท่านรู้สักนิดนะว่าสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวท่านน่ะคือสิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่เรียบง่ายดูจนดูเหมือนไม่มีค่านั่นแหละคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขา ถ้าเขารู้แล้วเขาคงไม่เดือดร้อนต้องหนีไปทำงานต่างจังหวัดหรือที่เมืองหลวงนะคะทิ้งพ่อทิ้งแม่ไป ตรงนี้คือสมบัติมหาศาลที่ที่เราคิดว่าควรหวงแหนไว้แล้วก็ควร ควรที่จะ เอ่อเชิดชูนะคะชาวไร่ชาวนาเนี่ยท่านมีพระคุณมากๆเลยตอนนี้เราลึกซึ้งแล้ว ข้าวแต่ละเม็ดนะที่ท่านจะปลูกได้มันได้ไม่ได้ไม่ได้ง่ายลำบากเหมือนเหมือนเราปลูกเพราะท่านต้องเสียอะไรต่ออะไรเยอะ บางพันธุ์เนี่ยจะต้องที่จะ ใช้สารเคมีเขาระบุมาเลยนะต้องใส่สารนี้สารนี้แต่เรารู้แล้วว่าที่นี่มีอาหารครบ นะคะก็เป็นอาหารที่ที่พืชต้องการมากๆด้วยแล้วเพราะว่ามันใกล้ตัวเขาอะอะไรที่อยู่ใกล้ตัวเขานี่คืออาหารเขาทั้งนั้นแหละค่ะ ก็แต่คนไม่รู้นะก็ไปใส่วิตามินให้เขาเหมือนเรากินวิตามินอะ กินวิตามินนู้นวิตามินนี้ที่แท้แล้วร่างกายมันมันมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราจะจับอะไรนะคะมาทำให้เกิดประโยชน์มากที่สุด นี่ต้นไม้เยอะมากคิดดูดิจะมีธาตุต่างๆกันถ้าเรามาคลุกรวมกันเนี่ย เราจะได้ธาตุอาหารเยอะแยะเลย พืชเขาจะยิ้มเลยนะคะว่าโอ้โห ของโปรดของฉันเขาจะโตวันโตคืนแล้วคนที่ได้ประโยชน์คือคนทำนั่นแหละ คนที่ปลูกนั่นแหละก็จะได้กินได้ ผลผลิตอันนั้นที่มีค่ามีคุณค่ามหาศาลร่างกายจะแข็งแรงค่ะอันนี้เราขอยืนยันจริงๆค่ะ
ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ เตือนใจสติธรรมนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ชุมชนภูผาฟ้าน้ำค่ะ ค่ะ วันนี้ท่านอาจารย์ก็พามาทำ ทำบาลายที่ถนนส่งน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าเราเราทำช่อง ช่องทางการใช้ถนนใหม่ค่ะ เพราะว่าต่อไปหน้าฝนดินดินน้ำมันจะทลายหน้าดินลงไปค่ะ ก็เลยการขุดร่องวางวาง บาลายพลาส วางพลาสติกค่ะ แล้วก็ดินกลบแล้วก็ แบ่งซอยเป็น ใบพัดส่งน้ำลงลงไปที่สระเพื่อจะเก็บไว้ในการทำการเกษตรต่อค่ะ เสร็จแล้วก็มาขุด ขุด ดินขุดเป็นหลุม ประมาณฟุตฟุตหนึ่งกว้างฟุตหนึ่งลึกฟุตหนึ่งค่ะ เพื่อจะเอาวัชพืชปุ๋ยพืช เพื่อนพืชนี่แหละค่ะ เอาลงมาเป็นปุ๋ยนะคะ ค่ะ เอาลงเยอะเท่าไหร่ พืชเราก็จะอุดมสมบูรณ์นะคะ ที่นี่ปุ๋ยเยอะมากเลย มันมีตัวตัวหนึ่งค่ะ ที่ว่าเห็นเห็นพื้นที่ตรงไหนนะคะ ที่มีวัชพืชเยอะๆ เพื่อนปุ๋ย เพื่อนพืชเยอะๆ คือปุ๋ยเรานี่แหละ ปุ๋ยพืชสด กิเลสอ่ะ กิเลสมันชอบ แล้วมันจะมีตัวความความอยากอยากจะเข้าไปเจาะเอาตรงนั้นมาเพื่อจะใช้ประโยชน์ค่ะ มันก็ได้เห็นความอยากความยึดมั่นเลยนะ เป็นสักกายะใหญ่ไปยึดอยากได้ อยากได้ขุดหลุมใหญ่ๆ เพื่อจะเอามาลงหลุมเพื่อจะให้ถั่วแปรและถั่วอะไรแงะ ถั่วแงะเรา
มะแฮะ
ถั่วแงะเหรอ
มะแฮะ มะแฮะป่ะคะ
มาแฮะอ๋อถั่วมาแฮะเราเพื่อจะได้เจริญเติบโตเพื่อจะได้ผลผลิตขึ้น แต่บางบางอย่างเรามีความยึดดีไหมดี แต่สิ่งนี้ดีก็น่าก็น่าอาศัยเนาะถ้ามันเป็นประโยชน์นะตอนนั้นค่ะ เราก็คิดว่าเราก็น่าจะเอามาเป็นประโยชน์ได้ให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แต่ใจเราต้องล้างล้างความ ความอยากได้ดีมากไหม เราต้องมาอ่านอีกตัวหนึ่งคือเราอยากได้ดีไหม ถ้าณโอกาสนั้น ถ้าแม้แต่ดีนะอาจารย์ก็บอกให้วางได้เลยนะ แต่เราก็อ่านเหมือนว่าเราเราได้ทำงาน เราได้ทำอริยสัจสี่ได้ตรวจใจเหมือนทำการบ้านส่งพระพุทธเจ้าเลยนะ เออลูกลูกเนี่ยได้ทำอริยสัจสี่ได้ตรวจใจตัวเองอยู่ตลอดเวลาในการทำงาน แม้จะเจอผัสสะเรื่องนั้นเรื่องนี้นะ เราจะเห็นอะไรที่เราไม่ชอบเราก็จะพยายามพิจารณาตัวเองว่าเราไม่โทษใคร เราก็มองที่ตัวเราเองก่อน เราก็อ่านใจตัวเราเองเราเรามีอาการชอบชังลีลาไหม ถ้าชอบเมื่อไหร่ก็ ก็ถือว่า เรามี ตัวที่อยากไปยึดมั่นในตัวชอบของเรา เมื่อชังล่ะ ชังแล้วเราจะเอาประโยชน์ได้ไหม นี่แหละคือกุศลสูงสุดที่เราได้มาภาคเพียรทำแต่ละวันกับหมู่กลุ่มและครูบาอาจารย์ค่ะ แปลงที่ที่เอาเอาเอาน้ำมา มาแช่เพื่อให้วัชพืชหญ้าที่เขาเกิดเนี่ย เน่าย่อยสลายเป็นปุ๋ยค่ะ พอได้ที่แล้วเราก็ ตีแปลงแล้วก็แหนเอาเอาเอาแหนใส่ตามหลุมนะคะ
ขุดหลุมนะคะ
ค่ะขุดหลุมค่ะ แล้วก็
แล้วก็ใส่แหน
ใส่แหนลงไปแล้วเราแล้วเราก็ต้นกล้าต้นกล้าประมาณสามต้นลงไปในหลุมค่ะ แล้วก็กลบด้วย ถ้าเราไม่กลบแหน แหนเขาก็จะลอยไปตามน้ำแล้วเราก็จะปล่อยน้ำลงมาตามช่องเพื่อจะเอาน้ำเลี้ยงต้นข้าวค่ะ แสงองค์ประกอบแสงดินอากาศ แค่นี้เพียงพอแล้วทุกองค์ประกอบที่เอาให้เขาแล้วเขาจะดำเนินชีวิตเอง เราไม่ต้องมาอะไรกับเขามาก นี่แหละข้าวเป็นมงคลชีวิตจริงๆนะ เป็นอาหารเลยค่ะ ข้าวเนี่ยคืออาหารของเราที่มนุษย์ ที่ต้องใช้ทำอยู่ทำกิน ให้ครบองค์ประกอบคือการปลูกข้าวปลูกถั่วปลูกผัก เอออันไหนผักที่เราพึ่งพาอาศัยเป็นบางอย่างเราก็ปลูก ผักบางอย่างที่เรา ไม่ต้องไปดูแลอย่างเช่นเมื่อวานเราไปเก็บผักป่าอุ๊ยมันง่ายมากเนาะพอทำการกสิกรรมเสร็จแล้วเราไปเก็บป่าผักป่ามาแล้วก็มาปั่นกินมันชีวิตเรามันเบามันมันไม่มีอะไรมันเป็นอิสระจากความคิดที่ ที่มันอยากจะปรุงนู่นปรุงนี่คือมันเกิดความเบาสบายเกิดขึ้นในในจิตวิญญาณเราด้วยค่ะหนึ่งแหละถ้าเราไม่ตั้งศีลนะเราก็จะไม่เห็นอาการของกิเลสที่มันดิ้นไหมค่ะ ถ้าเราถ้าเราอยากเจอกิเลสอยากเห็นผัสสะเราก็ตั้งศีลเลย รับรองว่ามันมาแน่ค่ะ ก็ล้าง ล้างความไม่ชอบ กล้าที่จะทำในสิ่งที่ไม่ชอบ
อือฮึ
ใจมันก็มีความยินดีขึ้นนะหนึ่งแหละเรารู้ เรารู้ประโยชน์
อืม
เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำอ่ะ ก็ไม่ต้องไม่ต้องเอาอะไรคือเอาปัจจุบันเออมันมันมีลีลาอะไรเข้ามาเราชอบเราชังเราไม่ชอบเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์นี้แม้กระทั่งคำพูดนะแม้กระทั่งสิ่งสิ่งของนะเขาก็ยังเอามาเป็น เป็นเครื่องมือให้เราได้ชำระกิเลสให้เราได้อ่านใจได้อ่านความรู้สึกของเราไปตามเหตุการณ์นี่แหละ ก็มันชัดนะการที่ได้ทำการงานกับหมู่ได้อปริหานิยธรรมได้ลดการเอาแต่ใจตัวเองได้ลดอัตตาได้ได้เห็นได้เห็นลีลาของ ความอยากไหมที่เราได้เจอเรายิเราเราได้ยินเสียงเราได้ฟัง ขณะเพื่อนคุยกันนะ เรายังเอาจิตเข้าเข้าไปฟังในการที่เพื่อนเขาคนนั้นท่านอ่านสภาวะท่านเห็นกิเลสตัวนั้นตัวนี้เราก็ยังเข้าไปในขบวนการเรียนรู้ด้วยกันเลยคือเอาเอาประโยชน์ได้ทุกเรื่องเลยอะแม้ว่าเราจะอยู่ในห้องเรียน เวลาช่วงเย็นฟังธรรมะอาจารย์หรือว่าเราจะมาร่วมกิจกรรมเนี่ยเรายังมีธรรมะที่คุยกันอยู่ตลอดแต่ถ้าถ้าแต่ก่อนนะถ้าเราอยู่ทางโลกนะถ้าเราทำงานกับหมู่มันจะมีด้วยเสียงเพลงด้วยความเฮฮาด้วยความอยากชวนกันทำกิจกรรมที่มันไม่ได้ลดกิเลสแต่เรามาทำงานตรงนี้เรามีแต่กิจกรรมที่จะลดกิเลสแล้ว แล้วแล้วเห็นนะเห็นว่า เออการทำงานในในการทำกุศลในหมู่มิตรดีเนี่ย มันไม่ได้เหนื่อยเลยเพราะว่าเราไม่ได้ปรุงไปกับกิเลสเราเราฟังหมู่เราอปริหารเราเสนอดีสลายอัตตาคือทุกอย่างทุกคนออกความคิดเห็นได้แต่ว่าความคิดเห็นแต่ละคนนั้นเราจะใช้ ใช้ประโยชน์ตอนงาน สิ่งไหนให้ได้ประโยชน์สูงสุดคือการเราได้พูดคุยการสนทนาการแลกเปลี่ยนเป็นเออใช่เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้สึกความคิดในกิจกรรมการงานว่าเราจะทำอะไรก่อนเราจะทำแบบไหนอุ๊ยซึ่งมันเบามากเลยไม่ต้องมีไม่ต้องมีอะไรต้องให้เราทุกข์ใจเลยถ้าเราใช้การอปริหานิยธรรมเออคุยกันแลกเปลี่ยนกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พาให้เราเจริญแล้วเรามันมันจะสูงสุดไปไปถึงขั้นที่เราลดกิเลสได้ตามลำดับเลยนะพอเรามีศีลมีหมู่มิตรดีนะกิเลสที่มันมาหย่องแย้งหย่องแย้งมาสะกิดเราเนี่ยเออมันมันก็ได้ปัญญาจากเพื่อนนี่แหละเหมือนว่าเราเรียนรู้ร่วมกันเป็นเป็นห้องเรียนทุกทุกวินาทีทุกตารางนิ้วที่เรานิ้วที่เราอยู่กับหมู่เนี่ยกับครูบาอาจารย์เนี่ยมันเป็นห้องเรียนเราหมดทุกลมหายใจด้วยเออมามีอะไรมากระทบเรารู้สึกยังไงเรามีอาการยังไงเราชอบชังในเรื่องเหตุการณ์นั้นไหมเอ้ยมันสนุกดีอะนะเออคิดแล้วมันสนุกดีนะซึ่งก็ฟังอาจารย์เนาะตอนแรกอาจารย์ว่าเออเห็นทุกข์แล้วสนุกนะเออได้จับดีละหักคออันไหนเหลี่ยมไหนมุมไหนที่ที่มันมาทำให้เราหนึ่งแหละถ้าทุกข์เมื่อไหร่เรามีความรู้สึกว่าเราไม่สบายใจแล้วแหละคืออาการทุกข์เราจับให้ได้ก่อนนี่ก็เรียงลำดับไปนะก็จะภาคเพียรอยู่กับหมู่นี่แหละเราถึงจะเจริญถ้าเราไม่ได้อยู่กับหมู่เราก็ เป็นมีเพื่อนสองคือกิเลสนะเดินไปไหนก็จะมีกิเลสตามไปด้วยใช่ไหมคะแต่นี้เราเดินเดินบนเส้นทางพุทธะเราก็จะมีหมู่มิตรดีไปตลอดค่ะแล้วอาจารย์ก็จะคุยธรรมะสอนเราในประเด็นเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นกิจงานนอกงานในนะอาจารย์ก็คอยจะสอน ร้อยมาลัยเข้ามาให้พวกเราทุกคนค่ะบางอย่างนะที่มันเหมือนว่าเกิดอะไรจงท่องไว้กูเราฉันธรรมะอันนี้ก็เหมือนกันมันเป็นสามคำเหมือนกันว่าเราจะเอาประโยคไหนที่จะไปฆ่ากับกิเลสตัวนั้นในแต่ละตัวบางอย่างเออที่มัน ที่มันรู้สึกว่ามันไม่สะอาดสะอ้านนะเป็นตัวเสนียดจังไรนะเออตัวไม่ผ่องใสในในแต่ละเรื่องอ่ะเราก็เอาตัวนี้แหละเอามาเป็นปัญญาให้เรา ทุกประโยชน์ที่เราไม่ชอบที่เรารู้สึกว่ามันมันไม่เข้าหูเราไม่ไม่ถูกเราเป็นคนชอบไพเราะหรือเปล่า ไอ้ตัวนี้แหละต้องเอามาเป็นสภาวะที่จะไปฆ่ากิเลสในแต่ละตัวได้ นะ ชัดเจนค่ะมันมันก็ต้องทบทวนแล้วก็ฟังธรรมทบทวนธรรมเออหมั่นสนทนาธรรมกับพี่น้องเราก็จะได้เอาตัวนั้นแหละมาเป็นบททดสอบเรามาเปรียบเทียบอย่างน้อยแหละเราเรียนไปเราต้องรู้จักการเปรียบเทียบว่าผลมันจะออกมายังไงกับการที่เราได้สู้กิเลสค่ะ
กสิกรรมไร้สารพิษเศรษฐกิจพอเพียงสุขภาพพึ่งตนเนี่ยเราก็ลุยเข้าไปลุยเข้าไปลุยเข้าไปทำเข้าไปทำเข้าไปทำเข้าไป โอ้ยิ่งทำยิ่งมั่นคงยิ่งทำยิ่งมั่นคงยิ่งทำยิ่งมั่นคง <laughs> เจริญขึ้นไปตลอดโควิดจะระบาดขนาดไหนเราก็เจริญขึ้นไปตลอดเจริญขึ้นไปตลอดมั่นคงไปตลอดมีอาหารนะมีสมุนไพรมีวิธีการรักษาแบบพึ่งตนที่ดีที่สุดในโลกโอ้โหเราก็พึ่งตนเองน้ำยาซักล้างต่างๆก็พยายามทำเอาเองไฟ เราก็พยายามไฟแดดนะเอาไฟแดดมาใช้ นะใช้ในอาคารใช้ในกิจกรรมการงานต่างๆแม้แต่รถเราก็รถไฟแดดน้องเน่ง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 ไปทำเองมากซื้อน้อย นะแล้วเราก็กินน้อยใช้น้อยที่สุดแต่ที่แข็งแรงที่สุด นะกินใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์เท่านั้น ลดละเลิกสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์นะสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยก็ลดละเลิกไป โอ้ชีวิตอยู่ได้สบายขยันหมั่นเพียรทำกสิกรรมไร้สารพิษเศรษฐกิจพอเพียงพึ่งตนแง่เชิงต่างๆโอ้อาจารย์ว่าอยู่รอดเศรษฐกิจพอเพียงคือการพึ่งตนในแง่เชิงต่างๆด้านสุขภาพด้านพลังงานด้าน มาของใช้ต่างๆนั่นแหละนะของใช้ในครัวเรือนของใช้ในวิถีชีวิตประจำวัน นะของที่จะต้องใช้ในกิจกรรมการงานของเรา แล้วก็ประณีตประหยัด นะกินน้อยใช้น้อยที่สุดเท่าที่แข็งแรงที่สุด นะเก็บไว้น้อยเท่าที่ไม่ฝืดเคือง เราเพิ่งเกิดเพิ่งแก่เพิ่งเจ็บเพิ่งตายกันได้นะ มันไปไม่รอดจริงๆก็ชาปนกิจนะ เราก็มีพิธีชาปนกิจแบบพุทธพิธีที่เรียบง่ายอีก โอ้ลงตัวไปหมดของเราง่ายหมด ของเราอยู่กันง่ายทั้งหมดเลยปัจจัยสี่ ที่เหลือก็แบ่งปันเกื้อกูลช่วยเหลือกัน อย่างนี้เป็นต้นช่วยเหลือพ้องชนเท่าที่เราจะทำได้เอ๊ะไปได้นะอาจารย์ว่าไปได้ไม่ลำบาก อาจารย์ยังมั่นใจว่าจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นและดีขึ้นอาจารย์นึกว่าถึงวันนี้เนี่ยเป็นการพิสูจน์ความจริงที่ยิ่งใหญ่ว่าความเป็นอยู่แบบใดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดความเป็นอยู่แบบใดคำว่ายิ่งใหญ่ไม่ได้ไปใช่ไปข่มเหงใครไม่ใช่ยิ่งใหญ่คือตัวเองอยู่รอด นะอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็เกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นให้อยู่รอดได้ นี่คือความยิ่งใหญ่ แห่งพุทธะพึ่งตนและก็ช่วยคนให้พ้นทุกข์ได้ตามศักยภาพที่มียิ่งใหญ่ในคุณงามความดี นะนี่เป็นสัจจะเช่นนี้